สวัสดีค่ะพี่วิกน้าโอนะคะ
สวัสดีครับ
มาตามคำเรียกร้องนะคะ คลิปนี้ความจริงเราต้องลงตั้งแต่ตอนเช้าแล้วแต่
โอ้รายชื่อเยอะมาก
โอ้
พี่วิกอ่านแบบยาว
พี่วิกจะบอกว่าพี่วิกอ่านหลายรอบมากๆ คือน้องๆส่งมาอยู่เจ็ดร้อยกว่าคน
ใช่เรามีดีดีใจมากดีใจมากๆนะครับที่น้องๆสนใจ
แบบ ซาบซึ้งดีใจมากค่ะที่น้องช่วยกันส่งมาเนาะแล้วคัดด้วยความยากลำบากส่วนใหญ่ที่ตกหล่นไปนั้น เกิดจากการเขียนที่อยู่ไม่ชัดเจนเขียนไม่ครบถ้วนนี้เนาะ
ครับ ครับ
พี่พยายาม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 
เราก็คัดได้ที่เร็วที่สุดครบที่สุดแต่ก็ยังล้นเกิน
ก็ยังเยอะอยู่ดี ตอนแรกกะว่าจะแจกห้าห้าห้าสิบ
ครับ ห้าสิบรางวัลครับ
ห้าสิบรางวัล ตอนนี้
เราเกินไปเจ็ดสิบกว่านะครับแต่ว่าคุยกับพี่วิกแล้วพี่วิกใจดีให้หมดเจ็ดสิบกว่ารางวัลเลย
เฮ
เพิ่มรางวัล้มานะครับ
ทำใจไม่ได้อะแค่ทุกวันนี้คัดออกยังคัดไม่ได้เลย
ถ้าตัดใครออกก็ทำใจไม่ได้โอ้โหเศร้า
ใช่ น้องๆคิดดูเกินมาเยอะมาก จะแจกห้าสิบแจกมาเจ็ดสิบเจ็ด งั้นเดี๋ยวประกาศรายชื่อกันเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวน้องๆฟังนะ เพราะว่ามันมีบางคนที่มีบางคนที่น้องๆบางคนไม่ได้เขียนชื่อจริงเนาะ ก็จะมีชื่อช่อง ซึ่งไม่แน่ใจใช่ว่าจะอ่านถูกไหมเนาะ
ชื่อ channel ของตัวเองเนาะครับ
คนไหนมีชื่อจริงพี่วิกจะอ่านชื่อจริง แล้วก็จะบอกคลิปที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตามความ ตามข้อความที่น้องๆเขียนมานะคะ ฟังกันเลย คนแรกนะคะ ชื่อ channel นะคะ Tiger Line ชื่อเด็กชายอภิชาติเชื้อเมืองแสนนะคะ ที่บอกว่าชอบคลิปพี่อุ๊กอิ๊กแกล้งนะโองับ โดยเอาน้ำปลาใส่ในน้ำโค้กนี่นะคะ นี่เป็นคนแรกนะคะ
คนต่อมานะครับชื่อ channel ว่า flower ห้าห้าห้านะครับชอบเด็กแฝดร้องไห้ที่น้าโอแปลงร่างเป็นโจรสลัดซานต้านะครับผมน้องอยู่ที่อำเภอมโนรมชัยนาทนะครับ
โอเค คนที่สามนะคะ ชื่อ
น้องบิวบิวหรือโบหรือบัว
บิว น้องบิวบีบีนะคะ ที่ชื่อ channel นะคะ
<laughs> ครับ
ชื่อสรุตยาเลิกอำนวยโชคนะคะ ที่บอกว่าชอบคลิปลักพาตัวเจ้าหญิงแวมไพร์พี่สวยนะโอก็หล่อสมบทบาทมากนี่ น่ารักสุดๆนะ
ผู้โชคดีคนต่อไปนะครับ channel ณนภัชชาสปายนะครับผมชื่อจริงชื่อนภัชชานี่แหละครับผมชอบคลิปพี่วิกเล่นนาคีนะครับชอบพี่วิกพูดภาษาเหนือนะครับจากลำลูกกาปทุมธานีครับ
คนต่อมานะคะ ทีทีสกุชี่เลเวอร์ช็อปนะคะ ไม่มีชื่อจริงเนาะ แล้วก็บอกว่าชอบคลิปนาคีเวอร์ชันภาษาเหนือตอนจบเหมือนกัน เพราะว่ามันนำมาปรับเปลี่ยนภาษาเหนือแถมยังเจอคำที่ไม่เคยฟังนะคะ อันนี้มาจากปทุมธานีเนาะ
ครับ channel ต่อไปนะครับฟันนี่ฟ้านะครับผมชื่อน้องวิภาดานะครับชอบขอเป็นนางฟ้าหนึ่งวันนะครับเพราะสนุกแฝงแง่คิดน้องอยู่ฉะเชิงเทราครับ
คนต่อมาค่ะ น้องเตย สกุชชี่ช็อปนะคะ เด็กหญิงวราพันธ์ศิลปะเจริญนะคะ ชอบคลิปชรองพจมานน่ารักจุงเบย เพราะว่ามีขนมเยอะอย่างเงี้ยเนาะ อยู่จากนครปฐมนะคะ
ครับคนต่อไป The เซเว่น ดี Channel นะครับชื่อจริงชื่อ ไม่มี น้องอยู่อำเภอกุชินารายกาฬสินธุ์นะครับ
บางที บางทีน้องต้องเขียนชื่อจริงด้วยนะ อันนี้ก็คือโอ้โหสุดๆค่ะสุดๆเพราะว่าเดี๋ยวเวลาพี่วิกเขียนใส่หน้าซองไปกลัวจะไม่ถึงนะคะ
ใช่ครับ ใช่แล้วครับผม
คนต่อมานะคะ ชื่อชมพูสกุชชี่นะคะ อยู่ไม่มีชื่อเหมือนกัน อยู่มหาสารคามนะคะ ชอบคลิปก้าวย่างตามรอยพ่อเนาะ โอเค
ครับ channel ต่อไปนะครับ Hello เพลงทูกนะครับผมน้องดนิสราครับชอบน้องปั้นหยาทุกคลิปเลยนะครับเพราะเป็นคนชอบสุนัขนะครับอยู่
มีเอฟ ซี ปั้นหยาด้วยอะ
ปทุมธานีนะครับ
ปทุมมาบ่อยนะเนี่ย ต่อมานะคะ ชื่อน้องไอชาแนลนะคะ ชื่อไอเนาะ เด็กหญิง ณัฐ
นัท
กฤษ
นัทกฤตาครับ
ดวงสาม ชื่ออ่านยากนะคะเนี่ย ชื่อสวยมากเลย อันนี้จากจังหวัดสุรินทร์นะคะ ชอบคลิปขนมแข่งกินมังกรแน
แข่งกินขนมลิ้นมังกรนั่นเองนะครับ
่ ใช่แล้ว
channel ต่อไปนะครับฟางสวีทสควิชชี่ช็อปนะครับโอ้โหน้องปันนภัสนะครับชอบก้าวย่างตามรอยพ่อตอนความซื่อสัตย์นะครับน้องอยู่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบล
คนต่อมานะคะ น้องทิติมากองแก้วนะคะ น้องดาว ชื่อเล่นเนี่ยบอกเรียบร้อย อันนี้บอกชื่อจริงนามสกุลจริงเลยนะคะ ชอบคลิปนาคีเหมือนกัน นี่มาจากสระบุรี
คนต่อไปนะครับ น้องนันชาแนลหรือเปล่าเอ่ยน้องเด็กหญิงชนทิชานะครับชอบละครสั้นนางฟ้ากับเด็กนิสัยไม่ดีนะครับเพราะเราต้องเป็นเด็กดีที่เชื่อฟังผู้ใหญ่อยู่ปทุมธานีอีกแล้ว
เยี่ยมมาก เย้ คนต่อมานะคะ เด็กหญิงสิริมาศฉลอมนะคะ อันนี้ชื่อชื่อ channel กับชื่อ ชื่อเจ้าของตัวนี่คนเดียวกันเลยเนาะ ชอบคลิปกล้าวย่างตามรอยพ่อเหมือนกัน เราจะได้เป็นคนดีของสังคมจะไม่ทำให้สังคมเดือดร้อน อื้อหือ มุ่งมั่นมีปฏิฐานมาก
น้องคนต่อมานะครับผม เอ่อทาธันรดานะครับชื่อคลิปชื่อช่องธันรดาธันรดานะครับชอบคลิปกินอะไรดีระหว่างเดินทางเพราะเป็นคนชอบเดินทางเหมือนกันนะครับน้องอยู่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับ
ต่อมานะคะ อ่านว่าอะไรเอ่ย
พรเพชร
พร พรเพชร
ครับ
ชื่อช่องพรเพชรนะคะ ชื่อจริงชื่อพรพัฒน์ น้องมาจากตรังนายโยนนะคะ ชอบคลิปเก้ายักษ์ตามรอยพ่อเหมือนกันเนาะ ต่อมา
เฟฝนฝนนะครับเฟฝนฝนสกุชชี่นะครับชอบคลิปเอาน้ำปลาใส่โค้กเพราะว่ามีคติสอนใจนะครับน้องอยู่ เอ่อธาตุเชิงชุมจังหวัดสกลนครครับผม
คลิปต่อมานะคะ น้องการ์ตูน วรัญญา คนนี้จำได้เหมือนว่าเล่นคราวที่แล้วแล้วอด รอบนี้ได้แล้วนะ
ไอยา
<laughs> ชอบเก้าอี้ดนตรีนะคะ เพราะสนุกสนานเฮฮา น้องบอกถ้าไม่สบายใจดูคลิปนี้ค่ะ
มาดูคลิปนี้หายเลยนะครับ
สบายใจแน่นอนแน่
อ๋อดูราคาตามน้อง
จากกรุงเทพนะคะ
ครับ ต่อมาน้องเพลงสกุชชี่นะครับชื่อเล่นชื่อนรัตหนูทองแก้วนะครับชอบ นาคีตอนจบครับเพราะพี่วิกเป็นคนเหนือนะครับน้องอยู่อำเภอหนองจิกปัตตานีนะครับ
มาไกลเลยทีเดียว สาวใต้สาวใต้ ต่อมานะคะ ชื่อ พี เอส คิว
แพลง
แพลง
<laughs> หรือเปล่า
อ่านยากมาก
พรางปรางหรือแพลง
แพลงหรือพรางนะคะสกูชี่
ชื่อเพลงชื่อเพลงน้องชื่อเพลงค่ะชื่อเพลงนะคะ
อ๋อ น้องชื่อเพลงนะคะ น้องเพลง น้องมาจากกรุงเทพนะคะ บอกว่าชอบตอนที่โจรขโมยมาม่าเกาหลี เพราะน้าโอตลกดี จำได้สุดๆเลยค่ะ นี่ น้องบอกว่าสวัสดีปีใหม่ ขอให้ทำคลิปขำๆตลกดีๆต่อไปนะคะ ยินดีมากๆค่ะสวัสดีปีใหม่เหมือนกันนะ
ขอบคุณนะครับ คนต่อมานะครับน้องสุภสินสหชัยนะครับ ชื่อช่องอย่างนี้เลยนะครับผม เอ่อชอบละครสั้นซานต้าตัวจริงครับเพราะว่าสนุกแล้วก็สอนให้ห้ามโกหกด้วยน้องอยู่นิคมพัฒนาจังหวัดระยองครับ
ต่อมานะคะ เข็มจิราสุขใจนะคะ ชอบคลิปน้องปั้นหยาหมาชิสุค่ะนี่ บอกว่าน้าโอภาคเสียงน้องปั้นหยาเนี่ยชอบมากๆเลย น้องคนนี้มาจากพัทลุงนะคะ
โอ้โหต่อมานะครับ Channel Happy Two นะครับผม Happy Two ไม่รู้เขียนชื่อมาหรือเปล่านะครับชอบก้าวย่างตามรอยพ่อความซื่อสัตย์นะครับเพราะว่า หลายๆคนที่คิดจะทำความดีนะครับสอนให้ทุกคนทำความดีแล้วก็ซื่อสัตย์ด้วยนะครับน้องอยู่ทองผาภูมิจังหวัดจากกาญจนบุรีนะครับ
กาญจนบุรี คนต่อมานะคะ เด็กหญิงกัญญาพัฒน์พวงพิกุลนะคะ ชื่อเดียวกันเลยเนาะ ชอบที่พี่วิกแต่งเป็นนางเงือกสีแดง เขาแต่งแล้วสวยมากน้องจีวอนก็น่ารักมากคลิปนี้นานมาก
แสดงว่าดูนานมาก
แทบจะเป็นคลิปแรกๆของพี่วิกกับน้าโอเลยนะคะเนี่ย
นานมากแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับ
แฟนพันธุ์แท้จริงๆเลย รับไปเลยค่ะ
คนต่อมานะครับน้องน้ำใสปั๊ปปี้คิสนะครับเด็กหญิงโชติกาชอบมัดผมปั้นหยาหมาชิสุนะครับเพราะว่าพากย์เสียงตลกมาก็น่ารักนะครับน้องอยู่อำเภอบ้านนานครนายกครับ
ชอบชอบน้องเขาบอกว่าแม่อย่าดึงผมไม่เอาเลย มีการพากย์เสียงใส่เลยนะคะ
น้องดูละเอียดมากนะครับ
ละเอียดนะ คนต่อมานะคะ อ่านว่า สวีท
สวีทบัดดี้วิว
สวีทบัดดี้วิวนะคะ น้องชะนิสาพรหมวิชัยนะคะ น้องอยู่สกลนคร ชอบมาม่าเกาหลีเหมือนกัน บอกว่าชอบตอนที่พี่วิสงสัยว่าทำไมน้องโอปากแดง น้องโอก็บอกว่าสงสัยจะเป็นไข้ ฮ่าฮ่าฮ่า เอ๊ะ
แหมคลิปนี้คนชอบหลายคนทีเดียวนะครับผม
มาก
ต่อมานะครับ I love Stitch Kid Channel นะครับผมเด็กหญิงบุญทริกนะครับชอบคลิปเอาน้ำปลาใส่โค้กที่พี่วิกแกล้งคืนนโอนะครับเพราะว่า เอ่อคิดได้ว่าถ้าแกล้งกันไปแกล้งกันมาเดี๋ยวจะไม่จบสักทีนะครับโอ้โห
เวรย่อมรำงับด้วยการไม่จองเวรเยี่ยมมากๆเลยค่ะน้องคนนี้มาจากกรุงเทพเนาะ
ดีเลยนะครับ
คนต่อมานะคะ ชื่อน้องพลอยชมพูเอ
ประสมศรีนะครับ
ใช่แล้วมาจากอุดรธานีค่ะ ชอบคลิปเอลซ่าทำวุ้นหิมะนี่ บอกว่าตอนนั้นหนูกำลังหาวิธีทำวุ้นพอดีเลยค่ะ พอเจอเจอปุ๊บก็ทำได้เลยนี่เก่งมากๆเลยค่ะ
ครับต่อมานะครับน้องธัญธรบัวจันทร์นะครับชื่อเดียวกับช่องเลยนะครับชอบคลิปแปลงร่างเป็นการ์ตูนโทรนะครับทาหน้าสีชมพูกันเลยนะครับน้องบอกว่านะพี่วิกเหมือนกว่านะโอโมนะครับอยู่กรุงเทพครับผม
คนต่อมานะคะ นัสริน โบอะโบอูมานะคะ มาจากยะนราธิวาสค่ะ โอ้โหไกลมากใช่ค่ะ
โอ้อำเภอบาเจาะนะครับผม
บอกชอบอนาตามหาเอลซ่านะคะ บอกว่าชอบตอนน้าโอร้องเพลง น้าโอร้องเพลงได้ตลกมาก
<laughs> คนต่อมานะครับ ชื่อช่องว่ามะปรางมะปรางนะครับผม ชอบนาคีตอนจบครับ เพราะว่าน้องก็เป็นคนเหนือเหมือนพี่วิกเจ้านะครับ แล้วก็ขอให้เราถึงล้านซับไวๆด้วยนะครับ ชื่อเด็กหญิงกัญญวีอยู่เชียงใหม่เหมือนกัน
น่ารักมาก อันนี้มาจากเชียงใหม่ สันกำแพงนี้เอง ได้แล้วนะเจ้า <laughs> คนต่อมานะคะ
<laughs>
Modern Channel นะคะ โอ้ อันนี้ก็ใกล้เหมือนกันค่ะ นี่มาจากแม่เหียเชียงใหม่เน่ชอบพี่วิกนาคีนะคะ เพราะพูดเหนือน่ารักดี แล้วก็เป็นคนเหนือเหมือนกันเน่ต่อมาเลยค่ะ
อยู่เชียงใหม่เหมือนกัน คนต่อมานะครับ น่าจะเป็น ไมซ์แลนด์ Channel นะครับผม ชื่อปาล์มครับ นี่นะครับ
ของน้องปาล์ม
น้องปาล์มนะครับ ชอบที่กินมาม่าเผ็ดที่สุด เพราะว่าสนุกดี แล้วก็น้องก็หิวด้วย <laughs> หิวนครราชสีมานะครับผม
โอ้โห เมืองย่าโม ต่อมานะคะ น้องแพนเค้กไมทูบนะคะ เด็กหญิงวีวีรพัทรานะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องแพนเค้กเนาะ ชอบศึกชิงแชมป์ไอติมแพนด้า เน่คลิปนี้คลิปยอดนิยมเลยนะ
เป็นวิดีโอแรก เป็นคลิปที่มียอดดูสูงที่สุดของช่องเราเลย่
ใช
นะครับ
นี่ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ ต่อมา Channel Only Sweet Deco นะครับ นี่มาแปลกชอบคลิปเมนูพระราชทานอาหารทำง่ายไข่พระอาทิตย์นะครับ
นี่
เพราะว่าน่ากินแล้วก็ฟินไปเลยน้องอยู่อำเภอเมืองแพร่นะครับผม
แร่ นี่ ต่อมานะคะ สลามใช่ไหมคะ
สลามช็อปนะครับ
สลามช็อปนะคะ น้องปิยดานะคะ ชอบตอนพี่วิกกินมาม่าเกาหลีค่ะ ชอบเพราะว่าพี่วิกไม่รู้ว่าน้าโอกินแล้วน้าโอก็แกล้งโทรหาพี่วิกตลอดเลยนะคะ
คลิปนี้ก็ชอบกันมากที่น้องโอแกล้งพี่วิกนะครับ
ใช่แล้ว
คนต่อมาไอซ่าสกุชชี่นะครับ ชอบคลิปมาม่าเผ็ดเกาหลีเหมือนกัน น้าโอน้าโอแย่งกินนี่คนชอบเยอะมากนะครับ
ใช่
ชื่อเด็กหญิงวรัญญารัตน์นะครับ อยู่อำเภอสองจังหวัดแพร่อีกแล้ว
ต่อมานะคะ เดี๋ยวนะพี่วิกหาชื่อก่อนนะไม่เจอ
จุฑาทิพย์หรือเปล่าครับ
ถ้าใช่ค่ะ น้องจุฑาทิพย์นะคะ มายาวมาก <laughs> น่ารักมาก ชอบละครสั้นเพราะตลกสนุกมากๆเลย ชอบไอ้นี่ด้วยรีวิวมาม่าเกาหลีนะคะ แล้วก็คลิปเอากินอะไรดีระหว่างเดินทาง เพราะว่าพี่วิกทานอะไรก็น่าอร่อยมากๆเลยอย่างงี้ นิสัยดีพูดเพราะน่ารักจังเลย
โอ้โห
จุงเบยจุงเบย
น้องต่อมานะครับ ช่องต่อมา ซี ซี Lover Squishy นะครับผม อยู่เชียงใหม่เหมือนกัน อยู่อำเภอสารพี โอ้ยใกล้ๆกันเลย
ไกลมากค่ะ
<laughs> ชอบกินลิ้นมังกรโดยไม่ใช้มือนะครับ บอกว่าตลกมากแล้วก็น่ารักมากนะครับ ขอบคุณน้องด้วยที่ชื่นชมเข้ามานะครับ
หนูชอบตรงนี้ที่สุดตอนที่น้าโอบอกว่าหมดแล้วนะคะ น้องดีเทลมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ ชยาดา ชยาภา ขออภัยค่ะ ชยาภา จากนครศรีธรรมราชนะคะ ชอบคลิป ห้า วิธีกินมาม่าเกาหลีให้อร่อย เพราะตอนนั้นหนูกำลังหาวิธีกินมาม่าเกาหลีอยู่เลย นี่ตรงใจ
ครับ โอ้โห คนนี้จะให้ไหมเนี่ย คนนี้พิเศษเราจะให้ไม่ให้เดี๋ยวตกลงพี่วิกครับ พี่นายน้องเนย Channel นะครับ ชอบคลิปแตกและเหี่ยวรู้จักไหมต้นอะไรกันคือต้นอะไรนะครับมายาราบ
มายราบค่ะ
นะครับชื่อเด็กหญิงวิสรุตานะครับ
ใช่
อยู่อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ให้ดีไหมครับคนนี้
คนนี้ต้องให้ค่ะ คนนี้ที่ที่ที่คุยกันนานเพราะว่าชอบน้องคนนี้เป็นพิเศษนิดนึง เห็นแบบเป็นแฟนคลับพี่วิกชอบมาเม้นหลายๆคลิปเลยชอบก็เลยแบบ
ใช่น้องตั้งใจติดตามมากนะครับพี่นายน้องเนย Channel
คุ้นคุ้นหน้าคุ้นตากัน ไม่ได้เจอกันนะ แต่เป็นว่าคุ้นหน้าคุ้นตาจากการคอมเมนต์ตลอดอะไรอย่างนี้ก็เลย
เอาหน่าเดี๋ยวเรามีรางวัลพิเศษแถมเขาอีก
เดี๋ยวมีรางวัลพิเศษให้ด้วยนะคะ
อ่าเพิ่มเข้ามาอีกนะครับสำหรับแฟนคลับตัวจริง <laughs>
ต่อมานะคะ I am Wo นะคะ อยู่อุทัยธานี ชอบคลิปพี่วิกกินมาม่าเกาหลีอีกแล้วเพราะว่ามีข้อคิดบอกว่าพี่วิกบอกว่าอย่าทำตามนะโอนะคะ การขโมยกินเป็นสิ่งไม่ดีนี่
รู้สึกน้าโอจะเป็นคนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ต่อมานะครับ มดตะนอย love my YouTube นะครับ ชอบที่น้าโอแต่งตัวเป็นเอลซ่าเพราะว่าฮามากๆเลยนะครับ น้องอยู่อรัญประเทศสระแก้วนะครับผม
น่ารักมาก ต่อมานะคะ เค ที ซี เอช นะคะ น่าจะ channel อ่ะเนาะ
พรชลินนะครับ น้องหญิง
น้องพรชริน ชอบคลิปอมมัสเมลโล่ไทยชื่อดารา
มีคนจำเราได้ด้วย
จะบอกว่า ใช่คลิปนี้ตลกมากจริงๆนะพี่วิกถ่ายพี่วิกยังตลกเลยแต่แบบคลิปนั้นยอดวิวไม่ค่อยสูงแบบน้องเป็นหนึ่งในนั้นขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับ น้องอยู่ลำปางนี่เองใกล้ๆกันเลยนะครับ
ใกล้
คนต่อไป โอเค เค เค โอ ชื่อ channel สั้นมากเลยนะครับ น้องกายวันนะครับ ชอบที่น้าโอแกล้งหัวแตกแกล้งหลอกพี่อุ๊กนะครับ เขินแทนน้าโอสุดๆนะครับความน่ารักของพี่อุ๊กและความห่วงใยนะครับน้องอยู่นางแล
ๆออกจิ้นมาก แหม
นางแลเชียงรายใกล้มากเลย น้องอยากให้เราไปให้ถึงมือไหม ถ้าอยากได้บอกเรานะครับ เดี๋ยวเราไปให้ถึงมือเลย
คอมเมนต์บอกนะ
ครับ น้องโอเคเคเคนะครับ
ต่อมานะคะ ชื่อน้องสุ
สุพิศรา
สุพิสรานะคะ สุพิสราเนาะชอบให้มัดผมให้ปั้นหยานะโอภาสสนุกมากๆเลยนี่ น้องอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช
อืม ราชสีมา
อ๋อพี่พี่พูดผิดเหรอ
<laughs>
แป
เอา
ว ต่อมาเลยค่ะ
ครับ แฮปปี้คาวาอินะครับ ชอบคลิปน้าโอหัวแตกนะครับ ดูเหมือนพี่วิกจะเป็นห่วงน้าโอมากเลย น้องณัฐชานะครับ อยู่อำเภอสเตงจังหวัดยะลา
ยะลา
โอ้ มาไกลอีกแล้ว
ไกลมาก ต่อมานะคะเขาว่าอี้ปังย่า หนูชื่อปังย่านะคะ นี่ชอบแกล้ง ชอบคลิปที่โดนแกล้งนะคะ น้ำปลาใส่โค้งตลกอีกแล้ว
อืม
น้องคนนี้ชื่อกมลชนกอยู่สมุทรปราการแน
ครับผ่ม คนต่อมานะครับ ชยุตรานะครับ ผมน้องชยุตราชอบแข่งกินมาม่าเกาหลีนะครับ ดูไปก็หิวไปนะครับ น้องบอกว่าอยากกินนานๆทีได้ออกไปตลาด
เดี๋ยวส่งไปให้เลยนะ
งั้นเดี๋ยวเราส่งไปให้กินนะครับผม จากนครปฐม
ต่อมานะคะ ธ ณภาคนบำรุงนะคะ ชอบคลิปจับโปเกมอนตัวจริง เพราะเวลาดูเนี่ยสนุกมากๆ ดูแล้วดูซ้ำนะคะ แล้วก็อวยพรปีใหม่มาให้พี่วิกกับน้องโอด้วย ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเช่นกันนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ของน้าโอหมดแล้วพี่ต้องฉายเดี่ยวแล้วครับ
จริงเหรอคะ
ครับผม
ต่อมานะคะ
ที่ผ่านไปห้าสิบคนแล้วนะครับ
ห้าสิบคนแล้วนะ ขอบอกเยอะมาก ต่อมานะคะ น้องโฟกัสกัสนะคะ รักนะเธอ นี่ ชอบตัวอย่างสาวน้อยตะเกียงแก้วนี่เพราะพี่กับโอน่ารักมาก
อ่าเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ
นี่ มาจากกาญจนบุรีนะคะ
โอ้โหมาหลากหลายจังหวัดมากนะคนต่อมานะครับวานิลาคุกกี้นะครับชอบคลิปสโนไวท์เพราะว่าน้องสโนไวท์น่ารักมากนะครับอยู่ที่ประเวศกรุงเทพมหานคร
สโนไวท์ถ้าใครสนใจเรายังอยากทำอีกนะคะถ้าน้องๆเรียกร้องมาเดี๋ยวพาน้องสโนไวท์กลับมาเนาะ
ครับ คอมเมนต์กันมานะครับ
คลิปต่อมานะคะ น้องใบมิ้น มาจากราชบุรีนะคะ ชอบคลิปนางฟ้าพี่วิกน่ารักมากๆเลยเงี้ต่อมาค่ะ
น้องเขียนว่า แอล อี อาร์ อ่านว่าอะไรเอ่ยเลอหรือเปล่าครับ
<laughs>
ที่อยู่น้องอยู่ข้างอีกอีกอีกอันหนึ่งป่ะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหยาวทีเดียว
น้องพิมพ์ น้องพิมพ์ยาวมากพี่ต้องพี่ต้องแคปสองอันนะคะ
น้องพิมพ์สองหน้ากระดาษ
พี่ต้องแคปสองจอน่ารักสุดๆเลย
อ๋อชนนิชาทำเสมอนะครับน้องชนนิชาทำเสมอชอบคลิปขโมยมาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับผม
ใช่ค่ะ ชอบชอบหลายคลิปเลยค่ะ มาม่าเผ็ดเกาหลีน้ำปลาใส่โค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอกว่าพี่วิกับน้าโอเนี่ยน่ารักต่อกันมากๆเลยสร้างสีสันให้คนดู อือหือสุดท้ายนี้ขอ happy
แล้วก็อวยพรเราเยอะๆเลย
Happy New Year สุขภาพแข็งแรงเฮงๆร่ำรวยปีใหม่การงานโอ้โหพรใดจงประเสริฐจงกลับไปหาน้องนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
อือหือ สาธุนะครับผม ขอบคุณน้องด้วยนะครับคนต่อมาน้องอภินอภิญญามุกแก้วนะครับชอบละครสั้นนาคีนะครับพวกอีกน่ารักมาก
บอกพี่วิกร้องเพลงเพราะขอบคุณค่ะ
อืม
<laughs> น้องจากจังหวัด จังหวัดไหนสุพรรณบุรีนะคะ
ครับผม
คนต่อมานะคะ ชื่อน้องออมสินชาแนลนะคะ มาจากกรุงเทพเนาะ ชอบคลิปละครสั้นแผ่นดินไหวทำไงดี นี่ บอกว่าได้รู้จักเกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินไหวแล้วก็ต้องรอบคอบเหมือนพี่วิกนี
อื มเยี่ยม่เลยนะครับคนต่อมานะครับแพรวาเถาแสนนะครับชอบคลิปมายากลพร้อมเฉลยนะครับเสกมายากลเข้ากล่องนะครับผมน้องอยู่เสนานิคมอำนาจเจริญขอบคุณมากๆเลยนะครับคลิปนี้
นี่ อันนี้จะอบปลื้มปริ่มมันพิเศษมากค่ะ
เล่นอยู่คนเดียวไม่มีใครเห็นเลย
ชอบมากเลยต้องให้ไว้นะคะ
ปรบมือให้รางวัลนะครับ
คลิปต่อมานะคะ น้อง
ผมอิ่มหรือเปล่าครับ
อุ๋มอิ๋มนะคะ เด็กหญิงจิดาภาค่ะ ชอบคลิปเด็กแฝดร้องไห้เพราะซานต้าลักพาตัว ชอบเพราะนักรัก ชอบเพราะน้องน่ารักมากและคือวิพากเสียงน่ารักมากอือหื
อื ม
ออ่ะคนนี้ก็แฟนขาประจำนะคะ ขอบอก
เด็กหญิงพุทธิตาเข็มสมนะครับผมชอบโจรขโมยมาม่าเผ็ดเกาหลีสนุกมากพี่เดินออกไปรับสายแล้วก็แอบกินนะครับโอ้โหคนจะจดจำน้าโอมากเลยนะครับ
ใช่แล้ว น้อง น้องดีเทลมาก ขอบคุณมากๆนะคะมาจากกรุงเทพนะ
จากกรุงเทพนะครับ สองคลิป
ค่ะ คนต่อมาค่ะ
ไหนเอ่ย
ไม่มีชื่อ
น้องพนิชพนิชัดหรือเปล่าครับผม
ค่ะ พนิชัดนะคะ มาจากจังหวัดเชียงรายนี่บอกว่าชอบคลิปนาคีนะคะน้าโอก็หล่อพี่วิกก็สวยชุดนี้โอ้โหอลังการเลยทีเดียวเชียวบอกว่าไม่เคยไม่เคยได้ช่องไหนเลยได้ช่องนี้แล้วนะ
เชียงรายแม่สายนี่เองนะครับผม ถึงเต็มที่กันมาก โอเค
ต่อมานะคะ เอฟ
เอฟ พี ที Channel นะครับ
พี ที Channel นะคะชอบคลิปนางฟ้ากับเด็กนิสัยไม่ดีเขาสอนและเตือนสติน้องมาจากกระบี
โอ้โห
่
เราจะไปเที่ยวกันอีกนะครับ
โอ้ต่อมา
ต่อมาหยก Channel นะครับผม อยู่เชียงใหม่ อยู่หางดงนี่เองนะครับ
อือหือ
ชอบก้าวย่างตามรอยพ่อนะครับ เพราะว่าความซื่อสัตย์นั้นดี แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีด้วยครับ
ต่อมานะคะ มุ้งมิ้ง Channel อือหือมาจากสุรินทร์นะคะ ชอบการแข่งขันต่อเล น้องบอกว่าได้ฝึกการส่งตัว
<laughs> ฝึกการทรงตัวทักษะการทรงตัวนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ต่อมาค่ะ
น้องภูฟ้า Channel นะครับ ชอบโจรขโมยมาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับ ชอบที่น้าโอสามารถทำให้หลงกลได้ น้องอยู่พะโต้จังหวัดชุมพร
คลิปต่อมานะคะ น้องวิวซ่าห้าห้า Channel นะคะ เด็กหญิงภัทรธรอ่อนศรีนะคะชอบคลิปเก้าอี้ดนตรีใช่
ผมจะเคยคุ้นๆเลย
คนนี้ คนนี้ก็มาเม้นบ่อย บอกว่าชอบมากๆเลยและน่ารักมากนะคะ น้องมาจากลพบุรี
ว้าว น้องวรัญญาแก้วสืบหรือเปล่าครับ ใช่แล้ววรัญญาแก้วสืบนะครับ
ใช่ค่ะ
ชอบ
ขโมยสแตมเซเว่น
พี่วิกขโมยของน้าโอบ้างนะครับ คราวนี้
ขโมยของสุดห่วง น้องบอกว่าลุ้นมากว่าน้าโอจะจับได้หรือเปล่านะคะมาจากระยอง
น้องมาจากระยองนะครับ
คลิปต่อมานะคะ น้อง หนูนุก ใช่ไหมคะ
หนูนุกครับผม หนูนุกช่างมัน หนูนุกนะครับ เด็กหญิงพิชยานะครับ
มาจากกรุงเทพนะคะ บอกว่าชอบน้าโอเล่นสลาบันมากเลย
อันนี้ก็นานมาก
นานมากบอกบอกว่าน้าโอเหมือนเด็กสุดๆเลย
ครับผม
ต่อมานะคะ น้อง
นัท
ณัฐนิชานะคะ บอกว่าชอบ ชอบไหนเอ่ย อ๋อ ชอบนาคีเป็นภาษาเหนือ เพราะว่าน้องก็เป็นคนเหนือเหมือนกัน เป็นคนแพร่ ชื่อน้องตาหวาน ได้แล้วนะ คนต่อมาค่ะ
สตังคิดทีวีนะครับ ชอบนาคีตอนจบเด็กชายธนโชตินะครับ เป็นน้องผู้ชายนะครับ คนนี้เพราะว่าสนุกสนานเฮฮาแบบเหนือเหนือตัดต่อเก่งมากสถานที่ก็เยี่ยมนะครับผม
อือหืออือหือ
น้องหนูอุบลนะครับ
จากอุบลธานีนะคะ ต่อมานะคะ น้องโมบายสกุชชี่เบเกอรี่หรือเปล่า
ใช้แล้วนะครับ
เด็กหญิงขวัญชนกนะคะ บอกว่าชอบที่แกล้งกินมาม่าเกาหลี ตลกจนเจ็บท้องเลยค่ะ น่ารักมุ้งมิ้งมาก น้องมาจากเชียงรายค่ะ คือจะบอกว่าแบตหมดไปแล้วหนึ่งรอบอะ
แบตกล้องหมดไปก้อนนึงอะครับ
แบตหมดไปแล้วหนึ่งรอบที่มาต่อกันค่ะ
มาต่อมาต่อ คนนี้ไปได้ยังเอ่ย
ยังค่ะ
น้องแบมพิมยาดาทีวีนะครับ ชอบซันต้าบุกแจกของขวัญเด็กแฝดนะครับผม แล้วก็ละครสั้นย้อนวัยไปไกลเกินนะครับ
บอกนะโอ้แต่งตัวหล่อพี่วิกน่ารักนี
ชุดไหนเนี่ยจะกลับไปใส่อีกรอบ
่ มาจากบุรีรัมย์นะคะ
โอเค คนต่อมานะครับ
น้องแพร
แพรเมโลดี้ชาแนลนะครับ ชอบอนนาตามหาเอลซ่าตัวจริงครับผม
เพราะว่านะน้องจีวรและน้าโอแต่งเป็นเอลซ่าตลกมากนะคะ น้องพัชรดานะคะจากกรุงเทพเนาะ
ครับผม
ต่อมาค่ะ
คนต่อมา น้องพิมรดาอภิพลพานุวัฒน์นะครับ ชอบแอบเล่นสลามบนรถ คลิปนี้ก็สั้นๆใช
คลิปเก่าแก่มากอ่ะ
่
คลิปเก่าแก่มาก น้อง detail เยอะมากค่ะ บอกว่าทำไมต้องเล่นของคนอื่น แล้วตอนนั้นพี่วิกก็ร้องไห้ หนูสงสารพี่วิกที่ไม่ได้เล่นค่ะ แล้วน้าโอก็เล่นสะใจเลยน้าโอน้าโอนิสัยไม่ดีเนาะ
เริ่มเป็นคนไม่ดีตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับ จากนนทบุรีนะครับผม จะหมดแล้วจะหมดแล้วพี่วิก
จริงเหรอ ต่อมานะคะ น้องคิมมี่นะคะ Candy Channel ค่ะ ชื่อเด็กหญิงชัชวาน
ชัชวานี
ชัชวานี
ครับผม
ชอบคลิปมาม่าเกาหลีใส่พริกสิบเม็ดนะคะ เขาบอกว่าน่ารักลุ้นแทบแย่ว่าพี่วิกจะเจอพริกหรือเปล่า
ลุ้นแทบแย่ น้องอยู่พังงานะครับผม
โอ้โหไกล
คนสุดท้ายแล้ว
คนสุดท้าย
น้องโดนัทณัฐวรรณนะครับผม
บอกว่าชอบทุกคลิปเลยค่ะ เพราะม่วนมีสาระเฮฮาพี่ๆใจดีมากเลยน่ารักด้วยโดยเฉพาะคลิปนาคีเพราะหนูพูดเหนือหนูก็เลยชอบเหนือนะคะ พิมพ์จากใจเลยนะเจ้าจากพะเยาคนสุดท้าย
โอ้คนใกล้ๆนะครับ นี่คือน้องๆที่ตอบถูกบางคนอาจจะตกหล่นเรื่องชื่อที่อยู่ แล้วบางคนอาจจะไม่ได้ตอบชื่อคลิปมา บอกว่าชอบทุกคลิปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราเลยไม่ได้รู้
ใช่บางคนก็เอออะไรหลายๆอย่างขอบอกว่านี่คัดแล้วคัดอีกคัดแล้วคัดอีกจากเจ็ดร้อยคอมเมนต์นะคะตอนแรกกะจะแจกห้าสิบแต่นี่คือแจกไปเจ็ดสิบกว่านะคะ
ใช่นะครับ
น้องๆค่ะ
<laughs> เราทุ่มเททุ่มทุกอย่างนะครับ
ให้ใจสุดๆเลยรู้เปล่าน้องๆรักเราเราก็รักใช
ก็เป็นการฉลองปีใหม่ไปด้วยกัน แล้วก็ขอบ่คุณน้องๆที่ติดตามเรามาทั้งปีเลยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆนะ พี่วิกจะบอกว่าพิมพ์แทบจะอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ
แล้วเราก็ยินดีแล้วก็จะเอาไปปรับปรุงนะ อะไรที่ชอบเราก็จะทำให้น้องๆดูอีกเนาะครับผม
และเดี๋ยวไปคอยลุ้นกันนะคะว่าปีใหม่นี้ใครจะได้รับอะไรบ้างแต่น่าจะเป็นหลังวันที่สี่เพราะว่าไปรษณีย์เปิดวันที่สี่เนาะ
ใครจะได้รับอะไร ใช่
ก็จะนับอาจจะนับไปจากวันที่สี่นิดหน่อยนะคะ
ครับผม รอรับกันที่บ้านได้เลยนะครับ เดี๋ยวน้าโอจะลงในคำอธิบายไว้อีกเนาะว่าใครได้บ้างดีกว่าเนาะ จะได้
ได้ค่ะ ลง Facebook ไว้ไหมคะ
จำกัน ได้ครับ
เดี๋ยวจะ crop หน้าจอทั้งหมดนะคะ ที่พี่ crop ไว้ลง Facebook ไว้เนาะ
อ่า อย่างนั้นดีกว่าเนาะ เดี๋ยวให้ Facebook เราไปเนาะ
เดี๋ยวไปดูข้างใต้นะคะเดี๋ยวพี่วิกันโอใส่ลิงก์ไว้
ครับผม
งั้นวันนี้ไปแล้วนะ เดี๋ยวขอตัวไปทำคลิปน่ารักน่ารักให้น้องๆดูต่อนะ
มีความสุขปีใหม่กันทุกๆคนนะครับผม
Happy New Year รักษาสุขภาพนะคะ สวัสดีปีใหม่นะ
สวัสดีครับ